มาแล้ว พ่อนี่ใหญ่เหลือคนนี่ก่อนนะ ฮะใหญ่แล้วคนเนี่ยโหใหญ่ไอ้
โอ้
สุดยอดก็
เออ
เนี่ยราคาแบบแพงเนี่ย300 กว่า
เท่าไหร่ จริงเหรอ
ใช่
ทำไมถูกจัง
ไม่ก็300กว่า500เท่าไหร่ 400ไป
ไม่ได้มั้ง
359ค่ะ
359 เอง
อันนี้ 359เหรอโอ้
ใช่นี่ นั่นจะเป็นห้องแบบห้องใหญ่ มีโต๊ะนั่งนะฮะมีตู้เย็นมินิบาร์ แล้วก็มีห้อง โอ้เตียงอยู่2เตียงเลยนะน้องหอม
ใช่ค่ะ
เนาะเตียงโอ้ นี่เป็นแบบนี้เลย นี่โอ้แสงกำลังสวยเลย โอ้ลมเย็นเลยครับเนี่ย โอ้โห ห้องพักแบบ หรูหรามีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ คืนละเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ฤดู
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีนะฮะ วันนี้พามาดอยลางอีกแล้วนะครับ มาร้านเดอะทรีบาร์ ตอนนี้เรามาประมาณ5 โมงกว่าโอ้มีแขกแล้ว โอ้ยเอกสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับรอบสองครับผม
รอบสอง สองรอบ
สองรอบ
โอ้นี่เมื่อกี้วัดก็เพิ่งต้อนรับมันไอ้นี่เข้ามานะ
หันแล้วเนาะ
ไอ้วัดเจมนนะ
ให้วัด
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ ใช้ได้เนาะ
ครับโอ้โหเย็นครับวันนี้เย็น
เย็นเนาะ
เย็นสบายเลย
เพราะว่าฝนน่าจะตกทางฝั่งพุ่นมาครับ
มันดูได้ไก่แล้วเนาะ
ครับมันลงแต่ด้านบนก็มีนะดาดฟ้า
มันดูได้ไก่ขนาด
แต่เอาอยู่ด้านหลังดีกว่าเนาะได้กินเวย หรือไปขึ้น
ดาดฟ้าไหนมีดาดฟ้าเหรอ
มีเหรอลองขึ้นไปดูเอลก่อน
นี่ก็ได้พี่
นี่ได้เนาะ
ครับ
ดูน้องเขาอะ <laughs> ขึ้นลงขึ้นลง เดี๋ยวสั่งชุดนี้เนาะน้องเนาะ
มันดูได้ไก่ขนาดเลย
ครับผม ใช่เดี๋ยวไปถ่ายนี่ครับ ดูวิว
นะหัน
ครับ
ไอ้นั่นนานี่เมืองฝางเหรอ
ฮะ
ไอ้นานี่เมืองฝางเหรอ
นาไม่อายครับผมเมืองฝางอยู่ตรงปุ้นครับ
ฝางไหน
ฝางอยู่ปุ้น
เจดีย์เปล่าวะ
น่าจะเลยจีดีไปเห็นครับ
อ๋อนี่แม่อายทั้งหมดเหรอ
ใช่ครับนี่แม่อายครับที่นี่แม่อายครับ
โอ้นี่ 80-90% นี่เป็นนาหมดเนาะ
แม่ของผมวัฒนามเนี่ยครับ <laughs> ดอยนี่ของผมวัฒนาม <laughs> นี่
เอ้ย
ร้านนี้เป็นมีอาหารอะไรนี่
วันนี้มีแค่นี้ค่ะ
อ๋อมีหมู ฮะ
ครอบครัวไม่อยู่ค่ะมีแค่นี้
อ๋อมีเป็นพวกเนื้อจุ่ม
ไอ้ขวัญจะกินเหล้ากิน
ฮะ
เบียร์
เอาอีกว่า
มาสวัสดีครับไอ้ขวัญ
ดีครับมีจำกันครับ เดี๋ยวเราเอาเป็น
จะจำใคร
ดีจอมกัน ภาษาไทยใหญ่อะ
แปลว่า
จอมกันจนเทียบกับดีๆเจอหน้ากันเนี่ยแหละ แม่นก็น่าจะแม่น
นึกว่าจอมกัน
จอมก็จอมไม่รู้นะ
นึกว่าจอมกัน
วันเกิดกัน
โอ้ว่าระวัง
กันอีกอะ
เออ เอาไปแอบพูดอ่ะ
มา อันนี้อย่างนี่ไม่อย่าง
อ๋ออันนี้บังคับเนาะมีสองน้ำเนาะ
ใช่ครับเป็นน้ำหมาล่าตรงนี้
อ๋อ จะบึ้มเหรอ โอนเนี่ย
ก็สั่งได้แค่นี้
ตอนนี้มีค่ายด้วยเหรอ
ครับมันเป็นนี่นะติดเขตชายแดนพม่าไง
ค่ายอ่ะ
ค่ายทหารอยู่ฝั่งนู้นมันมีหลายค่ายครับ
หลายค่ายเลย
ครับค่ายเกียวฮงค่ายด้านบนค่ายตชดแล้วก็ค่ายทหารน้อยไปเห็น
โอ
ด้านในเพ้ราะว่านี่อะทะลุดอยสันจู้ไปกะเหรี่ยง
แล้วมีตึ งตชดมีตึงทหารพรานมีหมดเนาะ
ใช่ ได้หมดมีหมด แต่สมัครทหารทั้งเพศเปิดก็อยู่ได้2 ปี ที่เหลือก็เกษียณแล้วก็อยู่ต่อ มันจะเกษียณคุณท้องว่าอย่างปลด
ปลดลง
แล้วก็อยู่ต่อ เพราะว่าได้เมียแถวนี้แฟนเนี่ย2 ปี ใช่เพิ่นจะเป็นจ้างอยู่นะ ได้เมียแถวนี้อยู่
ไอ้นั่นหมู่บ้าน
ดอยแหลมครับ ที่เห็นนี่เป็นหมู่บ้านดอยแหลม
ได้เลย
เป็นลาหูเนาะ เขาชนเผ่ามูเซอร์ลาหูแล้วก็
เพื่อการทำแหล่งท่องเที่ยวอีกเหรอ
ครับก็มีบ้านพักมีโฮมสเตย์มีลานกางเต็นท์
คนละฝั่ง
คนละฝั่ง
คือมองเพมอง
ใช่แล้วก็จะมีน้ำตกขึ้นไปด้านบนพุ่นเห็น
น้ำตก
เป็นน้ำตกน้อยๆครับ
อ๋อ
ได้ใหญ่ ถึงได้แต่ว่าอัน พูดถึงนะถ้ามาเอารถเครื่องมานะครับแล้วขี่เป็น รถน้อยๆขี่แค่ขี่ตีนะประมาณสักตอนหรือ1
วนเหรอ
วันผมว่าพอดีแล้ว
วนเหรอ
วนนี่นะวนไปลงมันจะลงทะลุนี่ไหมลงพุ่น
ที่มีแม่ง
แล้ว เอาไปปล่อยทีไหมนะหญิงมาชมประเพณีให้นะ
ลาบอะไร
สมอยอ่ะ
ลาบที่ไหน เขาทำชาบู
กินวอกินวอ
ใช่กินว่าเยอะ
ก็เมื่อวานก็กิน
ถ้าเป็นตาใหญ่นี่เพิ่นก็อาจจะเป็น
แต่ใหญ่ไม่มีไม่ใช่เด็ก
มีไทยใหญ่ก็มีคือโซนเนี่ยมันมีหลายเผ่าพันธุ์
พี่
มีทั้งไทยใหญ่ดาราอ้างลาหูคนเมือง มีหมด
ดาราอ้างมี
มีดาราก็เยอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าประเพณีไอ้
มีกะ
ปีใหม่เพิ่นอ่ะ
มีคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน
เอ๊ะจะขุด
เดินขึ้นนี่เก็บของเขาหน่อย เนี่ยถ้าของไอ้เอกนี่มันหลงอย่างอี้นะยังแควนเนาะ
นอนสบาย
ต้องเขาจะมีอัน ดอยหลวงเหมือนว่าดอยเจียงดาวขั้น หาสวัสดีค่ะ
ก็เลยไม่
บ้านอันใหม่อ่ะน้องหอม
ได้ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้นะคะ
ครับ
ไหนจะทางเลยจ้ะ
มาแล้ว ขอนี่ใหญ่เหรอคนนี่ก่อนนะ ฮะใหญ่แล้วคนเนี่ยโหใหญ่ไอ้
โอ้
สุดยอดก็
เออ
เนี่ยราคาแบบแพงน่ะ300 กว่า
เท่าไหร่ จริงเหรอ
ใช่
ทำไมถูกจัง
ไม่ก็300กว่า500เท่าไหร่ 400ไป
ไม่ได้มั้ง
359ค่ะ
359 เอง
อันนี้ 359เหรอโอ้
ใช่เฮ้ เอกขอยกขาดนี่กันมา
นี่ถ้าเป็นที่โฮมสเตย์พี่นะ ขายไม่ถึงครึ่งนึงอ่ะ
นะ
499
นั่นยังดาวนี่ขนาดไปอยู่แบบไม่อายนะ
หยอกหยอกหยอก
เป็นยังไง อ่ะยกคำนะครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเป็นหน้าปกเลยหนึ่งสอง โอเคครับ สะใจก่อน
อือหือ
นี่แหละนี่แหละ ที่นี่แม่อาย
ที่นี่ไม่อาย
ดอยลาง
เวลา
นะฮะ เดี๋ยวไปดูห้องพักกัน นี่คือห้องพัก ที่สร้างใหม่นะครับ นั่นจะเป็นห้องแบบห้องใหญ่ มีโต๊ะนั่งนะฮะมีตู้เย็นมินิบาร์ แล้วก็มีห้อง โอ้เตียงอยู่สองเตียงเลยนะน้องหอม
ใช่ค่ะ
เนาะเตียงสามารถนอนได้ตามจริงๆอ่ะนอนได้สี่คนนะครับแต่ส่วนมากจะแล้วแต่แขกนะฮะแขก <laughs> นอนได้แบบไหน โอ้ นี่เป็นแบบนี้เลย นี่โอ้แสงกำลังสวยเลย โอ้ลมเย็นเลยครับเนี่ย โอ้โห เอก เอก สุดยอดเลยอ่ะ นั่นเนี่ยโหลมเย็นกกดี ฮะ เนี่ยก็แม่ครัวเนี่ยก็แม่ครัวจำเป็น <laughs> มาสั่งอะไรมาวะ โอ้นี่นะห้องพักนะครับท่านผู้ชม ห้องพักแบบ หรูหรามีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ คืนละเท่าไหร่ครับ
อ่าแล้วแต่ค่ะแล้วแต่ฤดูค่ะ
ฮะแล้วถ้า
แต่ว่าช่วงนี้ก็2,000แต่ high season ก็อีกราคาหนึ่งค่ะ
ช่วงนี้ ซีซั่นกลางจะ3,000 4,000เนาะ ประมาณนั้น
ไม่ถึง4,000ค่ะ
ไม่ถึงเนาะ ผมว่าคุ้มนะแล้วก็สามารถนอนได้ แล้ว8คน
แล้วแต่ลูกค้าสะดวกค่ะ
แล้วแต่เนาะไม่ได้บังคับเนาะ
ใช่ค่ะ
private เลยอันนี้แบบ สำหรับครอบครัวใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
แต่ไอตัวนั้นก็จะเป็นห้องน้อยแต่คราวแล้วเราเคยมารีวิวแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพัก ห้องพักตรงนั้นจะมีห้องน้ำแค่ห้องเดียวใช่ไหมครับ
มีทุกห้อง
มีทุกห้องแล้ว ตอนนี้มีทุกห้องแล้วนะครับเนาะ อ๋อ สบาย ตัวนี้ก็คือห้องละ500ในฤดูฝน
ใช่ค่ะ
ถ้าหน้า high season ก็
เป็นอีกราคาหนึ่ง
1,100ประมาณ 1,100
ใช่
เนาะ อันนี้มีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีห้องน้ำด้านล่างให้ตัวนะฮะเนี่ย
ค่ะ
สมมติใครจะมากางเต็นท์นอนด้านล่างนี่ก็ได้เนี่ยนะเนาะ เนาะ ถ้าอยากประหยัดสุดๆนะ
ใช่ค่ะ
ไปขอบคุณน้องหอมเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม ยืนแป๊บหนึ่ง หนึ่งสอง ตรงนี้ร้านเดอะทรีบาร์ก็จะมีห้องพักทำใหม่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นห้องใหญ่นะครับ สามารถนอนได้ประมาณ8คน ห้องนี้คืนละ 2,000 บาทนะครับ ทำเป็นแบบแนวคล้ายๆ อยู่กันได้เยอะนะฮะ เป็นห้องใหญ่นะครับสำหรับคนที่มาเป็นกลุ่มนะครับ
อ๋อ ขอเข้าพรรษามาช่วย
ยังไม่นั่งงั้นน่ะ เจ็บก้นเหรอ
บอก มันต่ำไหมนะ
การหางเนาะ
เหมือนไปนั่งหน้าบาร์
เปิดเลย
เหมือนไปนั่งหน้าบาร์
เนี่ย จบไปอยู่หน้าบาร์เนี่ย
ติดหรอ
ติดแล้วครับ ติดแล้ว ครับ ตัวนี้แค่นี้ นักอยู่อะ
ครบทุกห้อง
นี่
นี่มันเขตป่าไม้เหรอ
ครับ
ป่า
ตัวอยู่สูงนี่นะก็เลยต้องเอากล้องอยู่ในระดับนี้ นะ กินนะ
เอาเลย
เออ เอาเลยนะ
ก็ผมอิ่มเดี๋ยวเนี่ย
เออ
ไปจดมากี่อย่างพี่หัว
โอ้
บอกจุน ไอ้อย่างเอามาแนะนำเลย
อ่ะ เดี๋ยวให้ผมสั่งนี่มันอย่างนี้นะ
อ๋อ เดี๋ยวไปกินเพื่อน
ลองมันหยอบเนาะ
ลองหยอบอ่ะ
นี่เหรอ กี้ลืมสั่งเป็นพวกออเดิร์ฟ
อันโทรฮ้องเด็กเอ็นมากินเป็นเพื่อน
มันจะมีเหรอ มีได้ครับ
ฝางตอนเรื่องที่เตยอ่ะ
ต้องโทรฮ้องเขาก่อน เตี้ยงลำเดียวนี่เปิ้นก็ฮับงานตัวเองเลยครับ ต้องขอบคุณเฮียบอยด้วยนะครับ เอาอันอะไรนะ
น่าจะเป็นเกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่า ใช่ป่ะ เกี๊ยวซ่ามาฝาก
ซ่าไม่ซ่าไม่รู้
อันนี้ซ่าแน่นอน
ซ่าไม่ซ่าไม่รู้
สิงซ่าแน่นอน นู่นกำลังสวยเลย
น่าจะเป็นเกี๊ยวครับ แต่
เนาะ
ไม่รู้ว่าเกี๊ยวซ่า
คะแนนได้กินใหญ่ได้เยอะมากอยู่ กินยังบ่หมดเลยนะ
กินหมูจุ่มไม่อย่างมาเมาอ่ะ
ฮะ กินหมูจุ่มแล้วเมาเหรอ
เออ
ต้องดูขวดนี่ <laughs> ขวดด้านหลังนี่ ขวดด้านหลังนี่ ขวดด้านหลังนี่เกือบหมดแล้วนะครับ ถ้าบ่เมาก็บ่ได้ละ บรรยากาศยำ
บรรยากาศดีมากเลยเพราะมีเป็นหอยเหรอ มีช่วงเมฆ
ทะเลหมอก
ทะเลหมอก
ครับ
แต่เป็นของแต่ทะเลหมอกกับเป็นของเมฆพี่เฮีย
จริงๆมันเป็นเมฆอะในห้องทะเลหมอก
หมอกมันแถมอยากที่หมอกมันต้องเป็นช่วงหน้าหนาวอ่ะ
อ๋อหมอกฟุ้งอ่ะ
เออเออแต่อันนี้มันฮ้องน่าจะเป็นเมฆฝนมากกว่า
เมฆฝน
เออ แต่ผมเป็นคนชอบเมฆฝนตอนที่เวลาเขาไปอยู่บนดอยพี่แล้วมันมืดๆพี่เหรอแล้วมันแบบมันชื้นๆนะ
จ้ะ ครับ มันคือ
มันครึ้มๆอะไรเงี้ยเวลาเขาอยู่ไปในป่าพี่เหรอ
มันเหมือน เนี่ยไอ้พวกนี้โอ้โหถ้า เนี่ยถ้าได้นอนได้พักแถวแถวนี้นะ มันฟินมากนะฮะ
กับใคร กับใคร
กับคนที่เรารักไง ถ้าคนมาห้าเขาอยากมานอนทำไมอ่ะเนาะ
<laughs> ห้ามสมัครเหรอ
ฮะ
ห้ามสมัครเหรอ
เออครับสมัครอยู่แล้วครับ
เออ
ตอนนี้แต่
ห้ามสมัครคนที่รักเราและเรารัก
ตอนนี้ผมมีคนจองแล้ว
บรรดา
มีคนจองไว้แล้ว
ใครมา
ไม่บอก
เออ
เดี๋ยวเราวันแต่งของมันเนี่ย
ไอ้
เห็นเลย
จะแห่จริงๆดาว <laughs> เขาตั้งขบวนจริงดาวเลยวะ
ฮะโอ้เกินไป เนี่ย
ไปตั้งขบวนที่หุบเสือเอกนะ
แม่นเอารถอีตอกไปนะ เปิดมาถึงฝางนี่ครับ
ต่อให้ขวัญได้เด้อ เออ
ต่อได้เป็นนางเอกได้ แต่มีกระจ้างนะ
ผม นี่มาได้ครับพอดีผมมีภรรยาแล้วครับ
มีลูกห้าคน
ต้องบอกไว้ก่อนต้องบอกผมมีภรรยาแล้ว
มีลูกห้าคนภรรยาจะคนเดียวนะ
เหมือนใช่ที่บอกไว้เพราะว่าเผื่อรับได้
ถ้าน้องขับได้นี่เมียเนาะ เมียน เซ็ต
<laughs> หยอกหยอกหยอกผมรักเมียครับผม
น่ะเมียมาตัวหาเรือเราเนี่ย
ผมรักเมียนะแต่เมียโทรมาบอกครับ